สองสาม
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำลูกยอดจากกระดาษแก้วค่ะ
อุปกรณ์ในการทำลูกยอดนะคะ กระดาษแข็งรูปวงกลม กาว กรรไกร คลิปหนีบกระดาษ ไม้จิ้มกาว แม็ก ดินสอ กระดาษแก้วจำนวน สี่ แผ่น สามารถเลือกสีได้ตามความต้องการเลยค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะนำกระดาษมาหนึ่งแผ่นค่ะ และแบ่งออกเป็นสามส่วน ในกระดาษหนึ่งแผ่นนะคะ เราจะได้รูปวงกลมประมาณหกรูปค่ะ
ขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะใช้กระดาษแข็งวงกลมวางทาบกับกระดาษค่ะ แล้วใช้ดินสอวาดตามแบบค่ะ
ขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะใช้แม็กหรือคลิปหนีบกระดาษก็ได้ค่ะตามความต้องการ เพื่อยึดทั้งสี่มุมของรูปวงกลมค่ะ เพราะกระดาษแก้วเป็นกระดาษที่ลื่นและค่อนข้างตัดยากค่ะ
หลังจากที่เรายึดกระดาษทั้งสี่มุมของรูปวงกลมแล้วนะคะ เราก็จะนำกรรไกรมาตัดครึ่งของกระดาษค่ะ และใช้คลิปหนีบกระดาษเพื่อไม่ให้กระดาษเลื่อนค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ เราจะใช้กรรไกรตัดตามรูปวงกลมทั้งสองสีค่ะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ ในหนึ่งสีจะมีสิบแผ่นค่ะ ในหนึ่งลูกจะมีจำนวนยี่สิบแผ่นค่ะ เราสามารถเลือกสีได้ตามใจชอบ หรือในลูกเดียวเราสามารถใช้สีเดียวก็ได้ค่ะ
ขั้นตอนที่หกนะคะ วิธีการพับ เราจะพับครึ่งวงกลมค่ะ ให้ได้แบบนี้ และพับต่อไปอีกสามครั้งให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ โดยกระดาษที่พับจะต้องเท่ากันค่ะ
ขั้นตอนที่เจ็ดนะคะ เมื่อเราพับกระดาษเสร็จแล้ว เราก็จะคลี่กระดาษออกเป็นครึ่งวงกลมค่ะ โดยมีวิธีการเรียงกระดาษ สาม แบบคือ แบบสอง แบบห้า และแบบสิบค่ะ แต่ในวันนี้เราจะเรียงแบบห้าค่ะ โดยเรียงสลับสีกัน
และนำไม้จิ้มฟันนะคะ ฝั่งที่ตัดไว้จุ่มลงไปในกาวค่ะ และนำมาจุดกับกระดาษเส้นที่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าค่ะ ห่างจากขอบประมาณหนึ่งเซนค่ะ จะจุดกาวเพียงแค่เล็กน้อยนะคะ เพราะกระดาษแก้วเป็นกระดาษที่ติดง่ายค่ะ และนำกระดาษอีกแผ่นมาประกบกันค่ะ โดยขอบจะต้องเท่ากันค่ะ และนำนิ้วมือนะคะ กดลงไปค่ะ ตรงส่วนที่มีกาวแปะไว้ค่ะ และทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบ ยี่สิบ แผ่นค่ะ
หลังจากที่เราจุดกาว หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็พักทิ้งไว้ให้แห้งก่อนค่ะ
จากที่กาวแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาจุดเส้นที่ สอง สี่ หก แปด กันต่อค่ะ ห่างจากขอบ หนึ่ง เซนเหมือนเดิมนะคะ จุดแบบนี้ไปจนครบ ยี่สิบ แผ่นค่ะ ทำแบบเดิมเลยนะคะ นำมาประกบกันและกดค่ะ หลังจากที่เราจุดกาวเส้นที่ สอง สี่ หก แปด เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ลูกยอดประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นำกาวมาแปะ ตรงขอบๆนะคะ บางๆค่ะ และนำทั้งสองข้างนะคะ มาประกบกันค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องมือเบาหน่อยนะคะ เพราะว่ากระดาษแก้วขาดง่ายมากเลยค่ะ